นะคะ วันนี้วันที่ 20 นะคะ เดือนกรกฎาคมนะคะ 2566 นะคะวันนี้เจ๊แตงรถยกนะคะจะทำการจัดส่งนะคะ จังหวัดขอนแก่นนะคะ ตอนนี้ได้เตรียมการนะคะกำลังจะออกเดินทางนะคะ เตรียมการจัดส่งนะคะ ลูกค้าปลายทางรอรับได้เลยนะคะ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข202เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 2054 ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 2054 อีก 8 กิโลเมตร
นี่นะคะ มาถึงบ้านลูกค้าแล้วนะคะ มาถึงบ้านลูกค้าแล้วนะคะทีนี้จะสอนลูกค้าขับนะคะ สอนลูกค้าขับนะคะ เปิด อ้วนปิดไฟเปิดไฟทิ้งไว้น่ะ ปิดไฟ ปิดไฟ ไฟไปติดเนี่ย นะคะ ไปสอนลูกค้าขับนะคะ เทสระบบนะคะ ใช่ค่ะ มาจากในเมือง มาเส้นในเมืองเลย ค่ะ นี่ test ระบบนะคะ test ระบบก่อนจ่ายเงินนะคะ สอนลูกค้าขับนะคะ ใส่เกียร์นะคะ ตรงนี้เป็นอีแตนเพลาลอยนะคะ มาพร้อมเครื่องยนต์อีซูซุนะคะ ระบบไฟติดครบนะคะ ให้เขาลองขับบ้างดิ อ้วน
ไม่กลัวพลาด หน้าตามสบาย จัดหนักเลย
ให้พี่เขาลองขับ มันใส่เหมือนรถยนต์เลย เกียร์ ใส่ง่าย
เครื่องเหลือเลย เวลาเบรกเวลาล็อกอยู่เป็นเนินก็ล็อกเบรก
ตบไฟกลับ
ไฟ
ตบไฟกลับ
แล้วเราติดตอนเช้าไม่ต้องอะไรมากในกรณีเลยเราได้ดับนี่
ตอนนี้อยู่กับลูกค้านะคะ ที่ชัยภูมินะคะ
ไม่ต้องไปอันนี้มัน
อะไรนะ
ลองว่าความเร็วแล้ววิ่งทางเรียบไปเป็นร้อย
ชนบทนะคะ จังหวัดชัยภูมินะคะ
นี่เวลาเราจะวิ่งปั๊บเราก็กดนี่ออก เบรกมือ ไม่มีอะไร
ตัวนี้เป็นอีแตนเพลาลอยนะคะเพลาลอย ค่ะ ตัวนี้ test ระบบนะคะ ก่อนทำสัญญาจ่ายตังค์นะคะ test ระบบนะคะ
แค่นั้นเนี่ยเวลาระดับปั๊บเรายืนนี่ ยืนนี่ นี่แล้วก็ปิดสวิตช์นี่
โอ้ยเหม็นตดเด้
ของไม่ธรรมดาละ
เวลาน้าเติมลงเติมน้ำน้าต้องเติมเข้านี่
ของไม่กับธรรมดาละ
กระป๋องนี่
นี่นะคะ เอามาใช้งานนะคะ ลากขนมันนะคะ ขนมันขนอ้อยนะคะ
ปิดนี่ปั๊บติดได้เลย ไม่มีโกง
แต่เช้ามาติดง่ายนะ ไม่มีโกงไม่โกงไม่อะไร
นี่ดับแล้วก็ปิดสวิตช์กลับนี่
ดับเครื่องยังไงสอนยังวัน
ออกมานี่เติมน้ำนู่น เติมตั้งนู่นเลยหรือว่าเติมนี่ได้เลย น้ำเติมไม่มีปัญหา
ดับเครื่องยังไง ติดเครื่องยังไง
เฮ็ดเห็นแน่สองคน
ลองความเร็วไล่เลยอัดได้สามประมาณ5
เอา
ตันสบาย5 ตันอัดไปเลย กำลังมันเหลือ
มันเป็นเพลาลอยด้วยไง
เอาลอย
มันบรรจุได้เยอะอยู่แล้ว
อันนี้คือเราต้องไปเห็นไฟไหมอีกมาไฟ
แค่ข้างนั้นข้างเดียวเลยจ้ะ
อ๋อมันน่าจะกระแทกมา
ข้างนั้นข้างเดียว
เอ๊ะ
มันคือไฟบ่ออก
เออขางนั้นบ่ออก
เออ
นี่ข้างนั้นข้างเดียว
กระแทกแบบว่าวิ่งมากระแทกอะไรเงี้ย
ไม่งั้นพี่เปลี่ยนดวงเลย ดวงเดียว
มันแรกมันติดหมดแล้วเนี่ย เวลาวิ่งอย่าลืมดึงปิดมือเวลาไปจอดในตลาด
ไม่ลองขับก่อนเหรอ
มันอยู่ครับ
คนขับไม่ลองขับ
เอาไปนั่งเบิ่งก่อน
ให้เขาขับไปเลยไม่มีปัญหาขี่ดีเร็ว
ครับถ้ามันอยู่
อันนี้บ่ตาเราอยู่คืนแล้วนะ
เออ
ขับเลย ขับเหมือนรถยนต์เราเลย
คือบ่เนาะ
แต่เบรกมันจะหนืดๆกว่ารถยนต์เราหน่อยนะเพราะมันเป็นเพลาลอยจ้ะ เบรกมันจะไม่กึกเลยเหมือนรถยนต์เลย
แต่คะแนน เกียร์เหมือนรถยนต์เลยครับนะ เกียร์เข้ามานี่ กลับกระโดดแล้วเกียร์ถอยถอย เพราะหางขึ้น